สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูน้ำเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูน้ำจะสอนเด็กๆในหัวข้อเรื่อง จำนวนเฉพาะค่ะเด็กๆ เมื่อนักเรียนนะคะ เรียนเรื่องจำนวนเฉพาะกับครูน้ำจบแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถ อธิบายความหมายของจำนวนเฉพาะได้ค่ะและสามารถหาจำนวนเฉพาะของจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยได้ค่ะ รวมไปถึงสามารถนำความรู้เกี่ยวกับจำนวนเฉพาะนี้นะคะ ไปใช้แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้ค่ะ เราไปเริ่มเรียนเรื่องจำนวนเฉพาะกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักก่อนว่าจำนวนเฉพาะคืออะไร จำนวนเฉพาะคือจำนวนนับนะคะที่มากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่งนะคะนักเรียน และมีตัวประกอบเพียงสองตัวค่ะ คือหนึ่งกับตัวมันเอง มีตัวประกอบสองตัวนะคะ คือหนึ่งกับตัวมันเองค่ะ เมื่อเรารู้ความหมายของจำนวนเฉพาะแล้ว เราลองไปดูสิคะว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ หนึ่งมีตัวประกอบคือหนึ่ง หนึ่งมีตัวประกอบตัวเดียว ดังนั้นหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ สองมีตัวประกอบสองตัวคือสองกับหนึ่งหรือหนึ่งกับสอง ซึ่งเป็นหนึ่งกับตัวมันเองใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นสองเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ สามมีตัวประกอบคือหนึ่งกับสาม ดังนั้นสามเป็นจำนวนเฉพาะค่ะ และสี่มีตัวประกอบคือหนึ่ง สอง สี่ สี่มีตัวประกอบสามตัว ดังนั้นสี่เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ห้ามีตัวประกอบคือหนึ่งกับห้า ดังนั้นห้าเป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ต่อไป เราไปดูจำนวนเฉพาะจำนวนอื่นกันบ้างค่ะ ครูน้ำจะพาเด็กๆหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบกันนะคะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าสอง สาม ห้า เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ จำนวนเฉพาะหนึ่งตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยค่ะนักเรียน นอกจากสอง สาม ห้า แล้วยังมีจำนวนใดบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม และ สี่สิบเจ็ด ค่ะ จำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบ มีทั้งหมดสิบห้าตัวนะคะนักเรียน นั่นก็คือ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม และ สี่สิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆต้องจำไว้ให้แม่นๆเลยนะคะสำหรับ สิบห้า ตัวนี้เราจะใช้บ่อยมากค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้จำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบแล้วใช่ไหมคะ ครูน้ำว่ามันยังน้อยไปค่ะ ครูน้ำขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง โดยให้นักเรียนนะคะทำเป็นการบ้านค่ะ ให้นักเรียนหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยให้ครบและถูกต้องนะคะ ขอย้ำคำว่าครบและถูกต้องนะคะนักเรียน ให้เด็กๆนะคะ ตีตารางหนึ่งร้อยแบบนี้เลยลงในสมุดนะคะ และวงกลมจำนวนนับที่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ แบบนี้ ครูน้ำหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบให้นักเรียนแล้ว เด็กๆไปหาเพิ่ม ก็คือจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึง ตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดขอโทษค่ะ ตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ หาเสร็จแล้ววงกลมให้ครูน้ำนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปนำมาส่งครูน้ำด้วยอ๋อก่อนทำก็อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ และหลังทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้ครูน้ำต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะ